และอยากให้ดูภาพ
เรือเราแข็งแกร่งใช่ไหม
คุณแม่ของนิโคล
อ๋อฮะฮะ
วัย แปดสิบสี่ปีกำลังกิน
นายถึงสนใจเรือเรา
แล้วลุ้น
พี่ก็ไม่ออกมาเนาะ
ลุ้นลูกสาวอยู่ที่มาเลเซีย
แต่ฉันคิดว่าเรือนายแข็ง
แม่ร้องไห้น้ำตาไหลดีใจด้วย
เรือนายมันยาวกว่า นั้นหนึ่งสองสาม
อีกคนหนึ่งที่ไม่อยากจะข้ามไปคือคีฮูกวน
อึบ อึบ
นักแสดงวัย ห้าสิบปีที่เกิดในเวียดนามและอพยพมาที่สหรัฐ
อ่า
ก่อนหน้านี้เขาเคยแสดงกับอินเดีย แสดงเรื่องอินเดียนาโจนส์
มันเป็นไงอ่ะเป็นไรเพื่อน
ตอนเป็นเด็ก คุณมองภาพนะเนี่ย เขามีสองศอก แล้วมาปีหกห้าเขาไม่ได้รับรางวัลนี้ เขากล่าวทั้งน้ำตาเลยว่าเนี่ยชื่อเสียงฉันถึงจุดสูงสุดแล้ว
เนี่ย
ปิดท้ายด้วยภาพนี้ไปเลยแล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
มาร้านเลยครับพี่ อ๋อ
ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่ไหมมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
มาเร็ว
เรือนายก็
อยู่เหี้ย
ดีนะ เดี๋ยวมันจะสร้างห้ามสร้างเรือโกงไง นายถ้านายอยากเป็นเพื่อนฉัน
เลยหน้าซ้ายเลยหน้าซ้าย
นายจะต้อง อืม นอนนี่ก่อนนะ
แฮมพี่แฮมพี่แฮมพี่
บ๊ายบาย อืมเรือก็แบบนี้
วิ่งไปแล้ววิ่งไปเอลิงแล้วแล้วก็เฮ
อืมอืมอืมอื ม
สวย
อ่ามา <laughs>
อะไรวะเหี้ย ดูเลย
คนเล่นเก่งมันก็เก่ง คนเล่นกากก็กาก โอโบชี คนรอบนนี้ก่อนนะตอนนี้ผมผม มาแล้ว
ท้ายนี้ก่อนไปไกล
ของผมอ่ะผมสบาย เอิบเอิบเอิบ
แม่ซื้อสายชาร์จมาใหม่
อ่า
แม่ซื้อสายชาร์จของแม่มาใหม่แล้วนะตั้งพันห้าแน่
อืมมา
พันห้า
ต้อง
ฟีฟ่า
หืม
เนี่ยพันห้าเนี่ย
ครับ
รู้จักไหมพันห้า
รู้จัก
คราวแรกคราวหลังแม่เรียกพันห้า
แต่ตอนนี้ไม่เริ่มจะไม่รู้แล้ว อืมอืบ
เอ๊ะ
อืบ
เหี้ย
อืบ ตอนนี้ลมสบายสบาย ลมสบายสบาย แต่ที่ไม่สบายก็คือ ต่อไป ไม่น่าสบาย ตอนนี้ชิวชิวชิว แต่แม่เจ้ แต่แต่เรือมันยาวไง ใครก็ไปได้ง่าย แต่ด่านนี้มันมีสิ่งกีดขวางเยอะ ทุกคนทำไง เปิด Roblox ผมเปิดไมครับ ครับไว้ ตลอด ว่าแต่ ห้ามโดน เจนน่า คนแฮกใหม่ แม่งก็ หลบยากด้วย แต่ดีนะที่มันเรือยาวอ่ะ ชิบเป่งอะ ผมว่าตายผมว่าตาย ผมว่าตาย โอ้ <laughs> บ้านหายเหลือแต่นี่ไม่ใช่คนไทยไม่เหมือนคนไทยแล้ว โอ้โหอยู่คนเดียว เอฟ ซี เรียบร้อยเอออึ๊บ
โอ้ โอ้ยว่าว่าช็อต ต่อมาดู
ดาร์กโอ้ยโดนอะไรดาร์กดาร์กไม่เอา
มาดูเลย
ชอบดาร์ก โอ้โหไม่กอด ผมว่าตาย
เลี้ยงวันเลี้ยงวัน
ฮัลโหล
เลี้ยงวัน
เออ อยู่ดีๆ
ก็เหลืออยู่หมูหมูทอดอยู่
โ
เอา
หน่อยแต่ว่าแม่เขาบอกเขามีข้าวมันไก่มาแต่ไม่รู้จะมากี่โมง
หชิบเป่ง
มันจะจบกัน
เออ
อ
เฮ้ยอันนี้อันนี้
ื ม
แม่เอาหมู้หมูทอดหมักไว้อะเอามาให้ชิ้นหนึ่งของสดยังไม่ต้องมีหมูอยู่มี
โอ อืม และ
หมูยอก็ยังไม่ต้องซื้อหรอก
อืม ยาว
น้ำเอสเข้ามาแค่นั้นก็พอ
อ้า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 
เอส เหลืออยู่ขวดหนึ่ง
เฮ้ย
อ๋อโอเคก็ไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามา
อ้า
เออกับข้าวก็ซื้อ
เลี้ยงวันเลี้ยงวัน อีก็อีทอีก็อีทเลี้ยง
ก็ซื้อกับข้าว
อ้าอ้าว
วันต่อ
มาเอ้ยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวไปยำหมูยอก็ได้
โอ้ยมันลื่นเอาอยู่ด่าน
เลี้ยงวัน
เดี๋ยวเธอไปยำ
สุดท้าย
หมูยอ
เราอยู่ด่านสุดท้ายตายเลย
ผัดเออแค่นั้น อืม
อ๋อได้แปดสิบ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กูหยิบได้ไง โคตรมืด
เอาวัดเอา โอ้โห
หมายถึงมันจำกัดที่
ให้ลอง ขอรางวัลเดี๋ยวโอ้โห ได้ทองมาแปดสิบสี่
ว่าไม่เหลือ
เลยเหรอได้แปดสิบสี่ทองแล้ว
เฮ้ย สู้ๆพี่ ปุ๊บปุ๊บ อะไรอะไร มันอยู่กี่บอส
เล่นแมปอื่นดีกว่า
คารา
โคฟาส โทเฟสเชสซอมาใช่ไหม ใช่ผมเคยเล่นแล้ว
กับนายดูซีรีส์ดีกว่า
แน่นอน หาโจโจ้
ใจเย็นใจเย็น
หาหาต้อง
ไป ทำเบาะหน่อยสิ เก็บไป
กิน แต่นั่งกันเป็น
ฮ่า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 
มะนาว มะนาว วัตถุ
ไป
เฮ้ยก็แรงอยู่นะ โคตรแรง ก็แรงอยู่นะ
อารมณ์อารมณ์แบบไอ้เหี้ยในหน้ามันคราวนั้นน่ะไอ้เหี้ย
เปี้ยงเปี้ยง
เขาไม่ได้พี่เขา
เอาอีนี่วิ่งหนีเลย โดนโจโจ้ แบบแรงสุดโอ้โหอีนี่วิ่งหนี
ไอ้เหี้ยโรสไอ้เหี้ยโรส ไอ้โรสไอ้โรส
ไปวาง โจ โจโจโจ
แผนแผน อ้าวเนี่ยแผน
เกือบมันเกือบตายแต่แม่ง
หลัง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 
โคตรอลังการดึกดังแบบ อลังการ อร่อยเหรอ แค่นี้ชื่ออร่อยเหรอ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เอาตายแล้ว เอาออกเกมเลย
ตอนไหนไม่ค่อย
มันอัด เอามาอัดเหรอ
เฮ้ยเอาที่กูมีดิ
เอาหายเอา
แดง
เอ้ยนี่เหรอนี่ทำอะไร
เอาเอาอะไร
ตายซะ
เอาข้าวมันไก่
ตายดิ เก่งอะ มันเพิ่ม เอ้ยโจโจ้เปล่าวะ เอ้ยโจโจ้
ไอ้ โง่
ลงโจโจ้
เฮ้ยทีมทีมทีม
รังแห่งโจโจ้
เฮ้ยไปไปดับ
โจโจ้เหรอ
ไปดับ ไปดับชัวร์
ตังแห่งโจโจ้หรอก
แล้วแล้วแล้วไอ้สรุปไอ้คนที่คุณถามว่าเขาเป็น
อืมพลังแห่งการโอ้ยคนเดียวกัน
ความ
อ้า พลังไหน จะ
อารมณ์สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ตายโอ้ชิบเหม่งอะ
เฮ้ยใช่
อืมตายเถอะ
ไปแล้ว
ว้า อ๋อท้ายเนี่ย
จะไปวางขายแล้ว
ฟีฟ่าไปขายที่โรงเรียนลูก แอปเปิล ไหน apple cider อ่ะ
ไม่มันมากเกินไปแล้วนะ
ไม่คือกูก็กูกำลังขำอยู่เนี่ย
อร่อยเหรอ อร่อย
กูก็กูกำลังขำ
ตะกร้าไหน
หน้าหลอดอ่ะ
นี่เหรอ
ข้างล่างเลย ไม่ใช่ข้างล่างไปตรง ตรงกลางตรงกิโลอ่ะ ตรงมาม่าที่ เออ
อ๋อเห็นแล้ว เออตัวนี้แหละ
แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
ไม่มีแบบนี้ด้วย
สี่สิบ
แค่เห็นก็เสียวฟันแล้ว
ไปเลยเลโก้ เจมเจมไม่จะตายเจมไม่จะตาย
โหดอยู่นะ
ใช่
แต่เลือดมันน้อยอ่ะ
เฮ้ยมีข้าวมันไก่ฟีฟ่าอีกแล้วว่ะ
ปุ๊บ เฮ้ยลองออฟอีลองออฟอี ลองออฟอีลองออฟอีลองออฟอี
เปลี่ยนเจ้าโทโทกลายเป็น ตัว ตัวกล่องที่เทพก่อน จะอาดับโคตร
ครั้งนี้ไม่ร้องแล้ว ได้เลยโอ้โอ้ยใครบังกูอ่ะ เอ้า
คือ เล่นเกมก่อน
เปิดประตูฮัลโหล
โอ้วัด
แม่โทรมาบอกเมื่อกี้ว่าเกี๊ยวกล่องเล็กอ่ะ
เทปเทปเทปเอ้า เอาเอาไปไปไปเอา เอากล่องกล่องใหญ่
ตายซะโอ้ยไม่เอาแล้ว
ยิงแล้วยิง ลงลงลง
ขอโทษไม่ทันแล้วจ้า
โอ้ย โอ้ยไอ้กูนี่ใช่ใช่ เฮ้ย กูผิดอะไร
ไอ้ชิบเก่งแล้ว จ้า ตายอืม
เออตายยังเหลือวะ
ล้อเล่น ล้อเล่นจ้า
แต่แต่ แต่มันไม่มีสมูแต่มันไม่มีสมูนะ
เอาวิ่งหนีเหรอ โอ้ก็โหดอยู่นะมีร่างสองด้วย มันมันคล้ายไซตามะ โคตรขาย เอาแบ็ครูบิก วัด
น่ากลัว
โอ้โจชัด
ใครอะ งั้นกูไปนะ
แล้วเมืองโจโจ้อีกครั้ง
เดี๋ยว
เอาอยู่ไหนอะตายแล้วเหรอ เอาบักอยู่ตรงนี้ ว่า อัพอัพอัพ เอาอูดเอากูด ดึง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  โคตรกากมันจะใช้เพื่อ รู้แล้ว ขวดขวดไม่ไหวแล้ว อืม ไม่ไหวแล้ว พี่กิ้งทำอะไรกับเราฮะ รบกวนคนอื่นเขาใช่ไหม อืมตายดิ ระเบิดปุ้มเลยเมื่อกี้ทำอะไร หืม โดนการตามสนอง คืออะไรอ่ะ คืออะไร
มันก็
เป็นกล่องสุ่ม
เขาผสมอะไร
อืม
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรกัน
ผมโดนเล่นเกมมาแล้ว
เฮ้ยเรามาวัดเราจะวัดมา
ไม่อยู่ที่
ถล่มเพดานมันจะด้านอะไรคอมพาทารานบาดาลานบาดาไดยันฉันจะอยากตาย